ใครใครมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวต้าพาชิมพามาที่ร้านเจ๊อ้อมก๋วยจั๊บน้ำข้นสูตรดำเนิน ราชบุรี อยากกินก๋วยจั๊บหมูกรอบน้ำข้นเครื่องพะโล้หอมๆสูตรภาคกลางแท้ๆต้นตำรับราชบุรีดำเนินสะดวกเชิญแวะมาทางนี้ได้เลยจ้า บอกเลยนะว่าร้านนี้เขามีทั้งข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดงข้าวหน้าไส้พะโล้ก๋วยจั๊บหมูกรอบน้ำข้น และมีอื่นๆอีกมากมาย ที่นี่นะคะ หมูกรอบหมูแดงที่ร้านเขาทำสดใหม่ทุกวันวันต่อวันเลยนะ เคล็ดลับหมูกรอบของที่นี่คือเขาจะใช้การอบไม่ได้ใช้การทอด บอกเลยว่าอยากให้มาลองว่าหมูกรอบของเขานี่มันเด็ดจริงๆนะร้านเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงบ่ายสามหยุดวันพฤหัสราคาก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทใครอยากมากินพิกัดร้าน เด่นห้าซอยแปดตรงข้ามโบสถ์เด่นห้าคริสตจักรเด่นดำรงศาสตร์เยื้องๆกินวิงสาขาเด่นห้าใครมีร้านอื่นแนะนำเมนมาบอกด้วยนะ